วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าเป็นเต็งหนึ่งแมนเนี่ยทำโบนัสได้เดือนละ ห้าพัน จริงไหมเดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับพี่ผมขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อประจวบเปียกแก้วชื่อเล่นชื่อจวบครับ
อันนี้พี่เป็นเต็งหนึ่งแมนมานานยัง
ก็จะครบหนึ่งปีแล้วครับ เดือนหน้าครับ
มีคนถามมาเยอะมากเลยพี่ว่าเป็นเต็งหนึ่งแมนเนี่ยทำโบนัสได้เดือนละสี่ห้าพันจริงไหม
จริงครับ จริงแน่นอนครับทำมาก็ได้ตลอดนะครับ
แล้วพี่มีวิธีการวิ่งงานยังไงไหมครับให้วิ่งได้ยอดอะไรเงี้ย
ก็ไม่อะไรมากครับ ก็ขยันตรงต่อเวลา แล้วก็หาลูกค้าใหม่ๆเพิ่มตลอดครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ เป็นเต็งหนึ่งแมนเนี่ยป้าวิ่งได้โบนัสเดือนละสี่ห้าพันจริงไหม
จริงค่ะ ความขยันเท่านั้นนะคะ ที่ทำให้เรารู้ว่า เออ นี่มันได้จริงค่ะ
แล้วแล้วป้ามีวิธีไหนไหมครับที่จะทำให้เราวิ่งและได้ยอดทุกเดือน
มันมีร้านเก่าอยู่แล้วเราต้องหาเพิ่มใหม่นะคะ เพื่อว่าเราจะได้ยอดมาเพิ่มเติมค่ะ
แล้วสินค้าตัวไหนขายดีสุดครับป้า
อันนี้ค่ะขายดีสุดค่ะฝาสีเล็กค่ะ
อืมโอเคครับขอบคุณมากครับเป็นเต็งหนึ่งแมนเนี่ยได้โบนัสเดือนละสี่ห้าพันจริงไหม
ค่ะ
พี่ได้เดือนละห้าพันค่ะทุกเดือน
หรอ แล้วพี่มีเทคนิคยังไงไหมครับที่จะทำให้เราได้โบนัสทุกเดือน
ก็วิธีการขายอะค่ะ แล้วก็แนะนำสินค้า มีสินค้าตัวไหนตัวใหม่เข้ามา แล้วก็แนะนำสินค้า แล้วเราก็เบิกไปทุกตัวเลยที่มี
แล้วนี่พี่กำลังจะไปไหนครับเนี่ย
อันนี้ไปส่งเขตค่ะ
อ๋อจะไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
ค่ะ